คนที่มารักษาที่นี่ ขอให้แน่ใจเหอะว่ารักษาหาย จี้จุดทุกอย่าง
อืม
รู้จุดทุกอย่าง เมื่อผ่าตัดแล้วหายขาด
อืม
โรงพยาบาล เอส โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและระบบประสาท โรงพยาบาลเฉพาะทางแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
แม่มีอาการคือมีครั้งหนึ่งไปโรงพยาบาลนะลูกนะ
ค่ะ
ไปนอนเพราะไม่สบาย เสร็จแล้วก็ยกขาไม่ขึ้นเลยทั้งสองข้าง
อืม
ก็ดึกมากแล้วตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ตกใจก็บอก บอก บอกลูกสาว บอกน้องหญิงว่า แม่ยกเท้าไม่ขึ้นละ
อืม
ยกขาไม่ขึ้นละ
ค่ะ
ทั้งสองข้างเลย
อ๋อทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะ
แต่ข้างซ้ายจะหนักเยอะ
ค่ะ
ก็เรียกพยาบาล พยาบาลเขาไปเอายามาให้กิน
อืม
ก็เขาหายลูก
ค่ะ
หายลูก ตอนนี้ก็ปล่อยเวลาไป ตอนนี้ปวดอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณยายเขาคิดว่า เอ๊ะ คงจะหายบ้าง
อืม
กินยาไปบ้าง กายภาพไปบ้าง
อืม
มันก็ไม่หาย มันก็ไม่หาย แล้วปวดทุกวัน
โรคร้าวลงไป อื
จะนอนก็ปวด
ม
พลิกไปพลิกมาก็ปวดเพราะคุณยายต้องตื่นตีสี่ครึ่งมาหุงข้าวใส่บาตรใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาตื่นมาก็ปวด
อืม
เราก็ต้องกินยา ก็คุณยายพยายามที่จะทำแกล้งไม่ปวด
ค่ะ
แต่มันก็ปวด
ค่ะ
เพราะเราอายุเยอะอะ
ค่ะ ค่ะ
แกล้งยังไงก็ไม่ปวด
อืม
นั่นตัดสินใจผ่าเลย
อืม
เดินในหน้าเฟซ
อืม อื
คอยหาว่าจะมีอะไรที่มารักษาแม่คุณยายให้หาย
ม ค่ะ
เขาก็เจอ
อืม
เจอก็เลย
ค่ะ
ก็เลยคุยกันแล้วตกลงมากัน
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เสี่ยงดูอ่ะ ความ ความบุญของเราที่ทำจะทำให้เราเจอหมอที่มีพลังรักษาโรคให้หายได้
อืม อืม อืม
มันก็เป็นความจริงที่เรามา
อืมอืม
ตัดสินใจเลยที่จะมาที่นี่พอดีลูกน้องหญิงเขาเจอ
ค่ะ ค่ะ อืม
เจอโรงพยาบาลวิเศษนี้ ทำ เอ็ม อาร์ ไอ
อ๋อ
เอ็ม อาร์ ไอ ก็มหัศจรรย์นะ
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
กระดูกทับเส้นประสาท
อ๋อ มันเคลื่อนมาทับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ต้องผ่า เอ็ก
อืม
เรียกว่าอะไรเลเซอร์ไม่ได้
อืม
คุณยายก็เต็มใจจะได้หาย
ค่ะ
ถึงเราอายุจะเยอะ เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
แล้ว แต่เราก็มั่นใจในพลังของหมอ จะต้องทำให้เราหายได้
อืม
คุณยายก็มาผ่าตัดเมื่อวันเสาร์ พออีกวันก็พอเดินได้
อืม
พอเดินได้ พอมาตอนนี้ ก็เดินดีขึ้น
อืมค่อยๆทุเลาขึ้น
ก็ปวดน้อยลงขึ้นค่ะ คือไปตาม step step เหมือนนะลูกนะ
อืม
คือจะรีบร้อนอะไรไม่ได้ ให้หายรีบร้อนไม่ได้
ค่ะ
เพราะเราอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม ก็ค่อยๆหายลง
อืม แต่อาการดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะอา
แต่พยายามพลิกไปพลิกมาตามที่คุณหมอบอกเพราะเมื่ออย่างนั้นแผลทับมันเป็นอันตราย
อืม อืม
อันตรายใช่ไหมลูก เราต้องขยันทำตามคำสั่งหมอ ไม่ใช่เราทำตัวเราเอง ลุกไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ลุก
อืม
มันก็เราก็ไม่หายทีใช่ไหมลูก
ค่ะ
เราต้องทำตามคำสั่งหมอ
ค่ะ
เนี่ยแล้วเป็นนี่แหละเป็นผลบุญที่เราทำมาถึงที่เจอคุณหมอ
อืม
เนี่ยภูมิใจมากนะที่มาโรงพยาบาลนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หาย
หนูก็ดีใจเห็นคุณยายหาย
ไม่งั้นคุณยาย หน้าคิ้วขมวดนะไม่มีความสุขนะ
ค่ะ
และภูมิใจคุณหมอทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เอาใจใส่คนไข้ และ
อืม
เด็กๆทุกคนที่เป็นพยาบาลพนักงานทุกคนน่ารักมาก
ค่ะ อื
เอาใจใส่คนไข้
ม ค่ะ
ทำให้ไม่กลัวเพราะนั้นขอให้ทุกคนทุกคนที่เข้ามารักษาอย่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจมาทำการรักษาเลย
ค่ะ <laughs>
หายขาดแน่ คนที่มารักษาที่นี่ ขอให้แน่ใจเหอะว่ารักษาหาย
อืม
เพราะคุณหมอคล้ายๆมีพลังพิเศษในตัว จี้จุดทุกอย่าง
อืม
รู้จุดทุกอย่าง เมื่อผ่าตัดแล้วหายขาด
อืม อืม
อย่ากลัวเป็นอันขาด
อืม
ถ้ากลัววอกแวกแล้ว มันจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ถ้าเราทำใจให้เด็ดขาด
ค่ะ
เชื่อมั่นในในพลังของหมอ เชื่อ
อืม
มั่นในบุญของเราที่มีมาถึงมาเจอคุณหมอ
อืม ค่ะ
นะลูกนะ
ค่ะ
เราก็จะประสบความสำเร็จ
อืม
ชีวิตเราไม่ไม่ใช่นิยายนะลูก เราพบสิ่งที่ดี แล้วคุณเราคงจะมา
อืม
คุณจะมาพบคุณหมอที่มีพลังแบบนี้ โรงพยาบาลนี้ อย่ากลัวเป็นหนึ่งขาด
ค่ะ
เหมือนกับคุณยาย